กระดาษมันอยู่ในนั้น
ได้แล้วตัวแรก
ส้มส้มเอากระดาษในนี้
เดี๋ยวพาไป โอ้ยได้แล้วคนที่สอง ได้มาแล้ว จ้ะจุดนี้ อ๋อ ตัวที่หกแล้ว
เขียนไว้ก่อนว่าคนที่หก อันนี้ใส่ถุงซิปไว้เลยค่ะพี่ใส่ถุงซิปไว้ลุ้นจำนวนหมึกเยอะนะคะใครได้หมึกเยอะก็ได้รางวัลที่หนึ่งได้นะคะพี่
โอ้หมึกกล้วย
ปลาหมึกที่ได้นะคะพี่อย่าเอาไปซาซิมิกันนะคะอย่าเอาไปซาซิมินะใส่ถุงซิปเอาไว้นะคะเอามาร่วมกิจกรรมกับเรานะ
ไม่เห็นเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปร่วมงานนะครับ เราจะไปลงทะเบียนนี่คือเส้นทางเลียบชายหาดพัทยานะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดที่ลงทะเบียนกันอยู่แถวหน้า รอยัลการ์เด้นนะฮะ โอ้รถเยอะมากครับ เยอะแบบสุดๆวันหยุดด้วยครับวันนี้ สวัสดีครับ ข้างหน้าครับข้างหน้า อยู่ตรงไหนครับ ข้างหน้าข้างหน้าหน้ารอยัลครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา งานกิจกรรมแข่งตกหมึกชายฝั่งนะครับ ชายหาด ของงานนสุเป็นคนจัดนะครับ ก็มีกิจกรรม แจกของรางวัลเยอะมากครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันนะครับด้านใน ไปครับ นี่เป็นชายหาดพัทยานะครับ ช่วงนี้คนนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งหาดเปิดแล้วแล้วก็น่ากิจกรรมตกหมึกน่าจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าโปรโมทหรือว่าแนะนำการท่องเที่ยวได้ดีครับ เพราะว่าคนตกหมึกช่วงนี้ เยอะมากครับ กิจกรรมตกหมึก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาก็ตกกันครับ นี่ก็น่าจะเป็นนาๆเขามาจากกรุงเทพกันหลายๆคนเลยครับ
ดูบรรยากาศ บรรยากาศ
ดูบรรยากาศครับผม ดีครับผม เราลงทะเบียนกันด้านในอยู่ครับ โอ้โหคนเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าใครได้หมึกตัวแรกผมว่าเอาแชมป์ไปเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับ มาแต่วันเลย ยังยังไม่ คนยังไม่เลิกเล่นน้ำเลยพี่ก็จะตีเล่นนิดหน่อยตีไม่ได้ ไม่จะว่าใช่ไหมทุ่มครึ่งกันนะ พอไหวนะเสี้ยนนะทุ่มครึ่ง ไปดูของรางวัลนะของรางวัลเยอะมากครับ
แม่บีมสวัสดีค่ะ
เอ่อซีรีอาของผมนะอย่ามา
<laughs>
นกแก้วอย่าแย่งนะ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ดูดี
แล้วก็ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
นี่ขับรถมาจากนี่เลยครับ
บ้านแผงครับใช่ เอารถยนต์มาไม่รอดแน่ๆ
ผมว่าไม่รอดนะมอเตอร์ไซค์มาไม่ใช่น้องดู
ใครรับเสื้ออีกไหมคะ รับเสื้ออีกไหมคะ แล้วได้วิ่งทีเดียวเลยค่ะ
ครับผม
นะคะร้อยยี่สิบ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
มาดูของรางวัลของรางวัล เทียบเลยครับ
ถ่ายรูปคู่กับของรางวัลได้นะพี่นะ
รางวัลของใครไม่รู้ว่าจะได้ครับรอดูกันนี้
ได้เลย
โอเค
ค่ะ
อืม
ได้ใจหนูไว้ก่อนเลย
ไปหาเต้ยไหม ของรางวัล
โอ้ป้ายสวย ตรงเนี้ยพ่อ
นี้นะครับก็ให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็เตรียมตัวกันก่อนนะครับ รอพี่ๆที่กำลังเดินทางมานะครับ ลงทะเบียนกันสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มตีกันนะครับ ตอนหนึ่งทุ่ม ครึ่งนะครับ เออตีกันเลยทุบตับทุบตับเลยนะครับ <laughs> อ่าเริ่มเริ่มหวดยก หวดกันเลย <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยว สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราก็จะเริ่มกิจกรรมพร้อมๆกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้พี่ๆทุกท่านนะครับ จัดเตรียมสิ่งของนะครับ อุปกรณ์กันให้เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยว สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ มาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แล้วก็ฟังชี้แจงนะครับว่าอ่ามีกติกาอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันตรงจุดลงทะเบียนนะครับ สิบเก้านาฬิกาเราหันหน้ามาทางโคมไฟนะครับ โห
เดี๋ยว
รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งแทนนะสุเลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป รวม
ที่พี่ๆนักกีฬาทุกท่านมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เยอะมากเลยนะครับนะสุ
รวมครับ สองร้อยห้าสิบคนครับผมเยอะมาก
สั่งว่าของรางวัลมาสองร้อยชิ้นนี่หวานละจะได้แจกกันแบบคนละสองสามชิ้น
ถ่ายรูปด้วยครับ
ครับก็เรียนเชิญนะครับพี่ๆนักกีฬาทุกท่านเลยนะครับ บริเวณจุดลงทะเบียนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราชี้แจงถึงกิจกรรมในค่ำคืนนี้กันสักเล็กน้อยนิดนึงนะครับว่า
เข้ามาเนี่ยก็คือไว้สำหรับใส่หมึกนะตกได้ใส่ถุงซิปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเวลาหมดเวลาการแข่งขันเนี่ยเรามาดูกันว่าใครได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็จำนวนหมึกที่ใหญ่ที่สุดก็น่าจะเริ่มจากหมึกกระดองก่อนนะครับ ถ้าใครได้กระดองเนี่ยเราจะเอามาวัดก่อนนะครับผม นะครับ ขอให้ดีขอให้ได้ขอให้มีคนติดขึ้นมาครับ ผมอยากให้ให้มีคนติดขึ้นมามากกว่านะครับ ส่วนเอ่อเดี๋ยวเราจะเริ่มแข่งขันกันตอนทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งเนี่ย หลังจากที่ผมเป่านกหวีดแล้วเนี่ยลงคันได้เลย ตีเลยนะครับ แล้วใครขึ้นมาสี่ตัวแรกเนี่ย มันจะเป็นเอ่อของรางวัลอันดับแรกเลยสี่คนแรก จะเป็นการลงเรือนะครับ เป็นสปอนเซอร์ที่ให้มาเป็นของไต่เฟิร์สนะครับ
อ๋อ
กับ เอ่อไต่พีทนะครับผมเป็นลงเรือทิปแลนนะครับ ลงได้สี่คนนะครับ อันนี้วิ่งหมายนอกนะครับ ที่เขาวิ่งอยู่ในราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ เป็นเป็นเป็นค่อนข้างจะเป็นรางวัลใหญ่สุดนะครับ ก็เลยจะจัดรางวัลนี้ให้ก่อนสี่ท่านนะครับ ก็ส่วนของรางวัลที่ได้มานะครับเราจะแจกให้
อันนี้บรรยากาศนะคะ การแข่งขันตกหมึกวันนี้นะคะริมหาดเนาะ
ทุกท่านในตู้ลงทะเบียนเนี่ยผมจะลงทะเบียนไว้สำหรับ จับรางวัลนะครับในปริมาณหมึกอาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาด
เรียกรวมนะคะตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่เขาอ่า
ขนาดนี้นะครับ
กำหนดการตกหมึกแล้ว แต่ว่าเรียก
แต่ว่าผมจะมีเป็นเอ่อรางวัลแรกก่อนนะครับ
รวมฟังกติกาต่างๆ ให้ดูนะคะ ทั้งหมดคนที่มาลงทะเบียนทั้งหมดก็จะเป็นเอ่อ
รางวัลแรกที่ได้ถ้วยเนี่ยจะมีเอ่อจะตกได้หมึกจำนวนมากที่สุดนะครับถุงซิปที่ผมบอกให้นะนะเอามาเนี่ยก็คือไว้สำหรับใส่หมึกนะตกได้ใส่ถุงซิปเลย
สองร้อยห้าสิบคนเลยสำหรับวันนี้
ยังครับ
นะครับผม
สื่อมวลชนเสร็จหรือยัง โอเค เดี๋ยวเรียนเชิญนาฬิกาเข้าประจำจุดนะครับ แล้วก็รอฟังสัญญาณนกหวีด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตรงนะครับ เริ่มกิจกรรมร่วมกันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับผม
คนเยอะมากแล้วเราจะลงหมายไหนเนี่ย มีที่ยืนไหมเนี่ย ดูเขาเข้าหมายกันแล้ว
น้องไปไหน เต้ยไปไหน ไหนดู ถี่มากเลยนะ
ด้านซ้ายว่างเยอะนะครับด้านซ้ายว่างเยอะนะครับดูเป็นจุดที่เลยนะครับด้านซ้ายว่างเยอะนะครับ ตีใครตีเบียดใครขออภัยกัน
อ่าอันนี้ให้ ดูบรรยากาศตอนที่ประจำที่กันแล้วนะคะ นักตกหมึกนะคะ มาจากหลายๆพื้นที่เลย ทั้งในเขตพัทยาแล้วก็ มาจากต่างจังหวัดก็มีนะคะ กรุงเทพก็มีให้ดูกัน สองร้อยห้าสิบ กว่าท่านนะคะ ทั้งหมดเลย วันนี้คึกคักมากชายหาดพัทยา
แล้วก็
มาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลอะไรบ้างเนาะ
กิจกรรมจนถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เราก็จะมีกิจกรรม แบบนี้นะแจกตลอดมีกิจกรรมอ่าให้พี่ๆสมาชิกตลอดเลยนะครับร่วมสนุกกัน
เดินถ่ายหน่อยดูมานี่
ก็ตอนนี้เวลาอีก
มัน
ครับ โอเคนะครับใครตกได้ได้สี่ตัวแรกนะครับดูแลผลประโยชน์ตัวเองนะครับรีบมาที่จุดลงทะเบียนเลยนะครับ
ได้ยินว่าได้ตัวแรกแล้วนะคะ นู่นไง คนที่ได้ ได้แล้วตัวแรก เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ผู้เข้าร่วมพันกว่าคนครับวันนี้ พันกว่าคนอ่ะ
นู่นนะคะ ไกลสุดลูกหูลูกตา
เดินกันปวดขาถ้าจะเดิน อ๋อมือเก่านะคนต้องมาดู
นู่น ได้คนที่ได้คนแรกแล้วเรียบร้อย โอ้ยได้แล้วคนที่สอง ได้มาแล้ว จ้ะเดี๋ยวไปดูต่อ ได้ตัวที่สองแล้ว โอ้โหเดินไกลมาก นี่นะคะ พี่คนที่ได้ตัวที่สองของงาน วิ่งไปและวิ่งกลับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ยังมีผู้ที่เอ่อมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดของรางวัล แล้วก็จุดแจ้งที่ว่าได้หมึกแล้ว
โอเคนะครับ ก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ได้ทั่วถึงนะครับ ก็ไม่คิดว่าพี่ๆสมาชิกจะมาเยอะมากขนาดนี้นะครับ ก็จะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ได้ทั่วถึงนะครับ จะพยายามเดินไปเดินมา เยอะๆนะครับ อ่าสำหรับพี่ๆ
ได้อีกแล้ว ห้าตัวแล้วมั้ง นี่นะคะ ให้ดู พอถ้าได้เราต้องเอามา
พี่เป็นคนที่หกใช่ไหมคะ
ที่จุดนี้ อ๋อ ตัวที่หกแล้ว
เขียนไว้ก่อนว่าคนที่หก อันนี้ใส่ถุงซิปไว้เลยค่ะพี่ใส่ถุงซิปไว้ลุ้นจำนวนหมึกเยอะนะคะ ใครได้หมึกเยอะก็ได้รางวัลที่หนึ่งได้นะคะพี่ เล็กใหญ่เราไม่นับนะคะ เรานับจำนวนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดได้หมึกกระดองตัวใหญ่เราก็ให้รางวัลที่หนึ่งนะคะพี่
ได้หกตัว ตัวที่หกแล้ว
ตัวนี้ออกแล้ว
ใช่ ฝั่งนู้นเนาะได้ได้แต่ฝั่งนู้นทั้งนั้นเลย ถ้าใครได้หมึกกระดอนตัวใหญ่ก่อนก็ได้เป็นที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
อ๋อ <laughs> ไหนดูซินี่ตัวที่สิบสองโอ้หมึกกล้วย
ปลาหมึกที่ได้นะคะ พี่อย่าเอาไปซาซิมิกันนะคะ อย่าเอาไปซาซิมินะใส่ถุงซิปเอาไว้นะคะ
ไม่เห็นเลย
เอามาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเผื่อได้ปลาหมึกเพิ่มนะคะ เผื่อได้จำนวนหมึกเยอะนะคะหมึกเยอะนะ
ตัวโอ้ตัวใหญ่อยู่นะตัวที่สิบสองแล้ว
ร้านนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดขายนะคะ
จะไม่ได้อันนี้ดิหมึกรวมมันไม่ได้
ไหน
ได้ยินว่าตัวที่สิบสามมาแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนูก็หมุนสุดไปเลยดิให้มันดังๆไปถึงนู่นเลย นี่ค่ะพี่
ฝั่งนี้ได้อีกแล้วหนึ่งตัว
ตัวที่ยี่สิบสี่มาแล้วนะคะ ตัวที่ยี่สิบสี่จ้า ตัวที่ยี่สิบสี่ขอหมายเลขด้วยนะคะพี่ขอหมายเลขด้วยนะคะ
อะไรนะ
เป็นหมานนะครับ
ใครหมาน
หมานมาก
<laughs>
ปวดแขนหมดแล้วร้อย ประมาณแปดร้อยห้าสิบไม้ ครับให้หมดเลย
นะครับที่จุดลงทะเบียนนะครับ
อ่าหมดเวลาแล้วสี่ทุ่ม
อ่าหมดเวลาแล้วครับ
ฉลากแจกของรางวัลกัน
ป่ะ
อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยตบมือครับเป็นเป็นสัญญาณให้ให้แบบให้เขาได้แบบได้ยินกันต่อต่อไป อ่าขอเสียงตบมือหน่อยครับ ตบดังๆดังอีก โอเค <laughs> ผมจะได้ไม่ต้องเดินทางนู้น <laughs> อ่า
อ่ะเก็บอุปกรณ์ก่อน
ไม่มีใครได้กันสักคน นี่ขายใครขายเต้ยวะ ปากนี่ทะเล
เราจะมีของแฟน มีของแจ็คเว มีสองใบก็แจ้งมานี่นี่นี่อัน
มามาใครครับพี่มาใครครับ มาใครครับมากับน้อง
อ่า
ไม่เป็นไรพี่ให้เขาถือเลย เดี๋ยวมันเลอะปลาลึกเลอะหมอน
โอเค นะครับ แล้วก
ระวังไอ้นั่นหักนะพี่ระวังไอ้ที่วางโยหัก
็
อันนี้รางวัลอะไรนะกระดอง รางวัลที่หนึ่ง
นะคะ
กระดองได้ไปแล้ว
ขอเสียงตบมือให้กับที่หนึ่งของเราด้วยครับ
แต่ว่า
รางวัลต่อ
นี่รางวัลที่หนึ่งครับ
แต่ว่าพี่เขาก็ยังมีสิทธิ์ได้จับรางวัล
ได้โล่ไปแล้วครับผม
อ่าใช่อ่ารางวัลต่อไปนะครับเป็น
ครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปอีกทีนะพี่รวมนะครับ
ให้กับหมายเลขเก้าสิบแปดนะครับเรียนเชิญครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่งสองสามขออภัยครับ
หนึ่งสองสาม
ขออภัยด้วยนะครับหนึ่งสองสามนะครับ
หนึ่งสองสามใหญ่ที่สุด
อ่าโอเคนะครับ
ไซส์น่ารักมาก
กันได้นะครับอ่าโอเค โอเค นะครับแล้วก็ ลำดับต่อไปนะครับเป็นรางวัลเก้า
ครับ
ตรงนี้ครับ
หกสองหนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่สิบห้านะครับเรียนเชิญ
คนได้รางวัลอยู่ฝั่งนี้
มาเลยค่ะพี่ด้านนี้เลยค่ะสี่คนแรกสองหนึ่งสองหนึ่งเก้าหกสองหนึ่งเจ็ดและสี่สิบห้านะคะ
ด้านหน้าเลยครับ อ่า ครับ
สี่คนนะคะ
ก็อันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนนะครับ
สี่คนนะคะ
มาแล้ว
จากไต่พีทบางสะเลนะครับหรือว่าที่
คนแรกใช่ไหมครับ
ให้นะสู่อยู่กลางก็ได้ค่ะแล้วให้พี่เขาอยู่สองคน
พี่ๆสายพิทรันนะครับก็จะรู้จักกันดีนะครับก็คือจ่าพีทของเรานั่นเอง
มีสองหนึ่งสองหนึ่งเก้าหกสองหนึ่งเจ็ดสี่ห้านะคะขอ
นะครับ
เข้ามาเลยครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ไต่เฟิร์สเป็นคนมอบนะครับผม
อาฟ้านามบัตรไปไหนอ่ะ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับอ่าพี่พีทนะครับไต่พีทบางสะเลหรือจ่าพีทของเรานะครับที่สนับสนุนนะครับที่ฟรี
พี่ต้องคุยกันเอง
เลยนะครับก็ยินดีกับนักกีฬาทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ หมึกนะครับ
สนับสนุนด้วยชิคกรี
ที่หนึ่งหกเลขเก้ากับเลขสิบแปดนี่ก็คือ
วันนี้นะก็ได้สองตัวนะครับผม
อ่าแล้วก็ลำดับต่อไป
รางวัลสองตัว
หนึ่งเจ็ดห้านะครับเรียนเชิญหมายเลขหนึ่งเจ็ดห้าครับ
อย่างหมานนะครับ
แล้วก็หนึ่งห้าห้ามารอได้เลยนะครับหนึ่งห้าห้า
ได้รางวัลกันทุกคน นี่ผู้หญิงก็มีครับผม พี่ผู้หญิง
แล้วก็ห้าสิบเอ็ดนะครับมารอได้เลยนะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับมารอได้เลยหนึ่งสามแปดนะครับแล้วก็สองหนึ่งเก้านะครับ
นี่คนนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะ
อ่าหนึ่งห้าห้าครับ
นะง่ายๆตัวสุดท้ายที่ขึ้นวิ่งขึ้นมา ที่อยู่ข้างๆเราอะ
แล้วก็ห้าสิบเอ็ดนะครับมารอได้เลยนะครับ
ว้าวได้กันทุกคน
สองเจ็ดศูนย์นะครับหนึ่งสามแปดแล้วก็สองหนึ่งเก้านะครับ อ่าหนึ่งสามแปดนะครับ
เดี๋ยวจะมีรางวัลจับฉลากอีกนะครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ๆท่านอื่นรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามีรางวัลจับฉลากนะครับ
แฟนอย่างสวยครับ
สองสี่เก้าแปดสิบ
เสื้อรางวัลของแฟน
ค่ะพี่มารอได้เลยนะคะ
สี่
สวยมาก
หนึ่ง
ใครที่ได้ปลาหมึกนะคะ
ศูนย์หกนะครับแล้วก็
ได้ทุกคนครับรางวัลติดอันดับ
อ่า
ก็รางวัลหมึกครับได้หมึก
โอเคนะครับก็
ได้หมึกได้รางวัลทุกคน
หน้า หมายเลขเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบเจ็ดค่ะแปด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดมาเลยค่ะพี่มีไหม
อ่ามีครับแปดสิบเจ็ดเจอแล้วครับ นี่ครับ โอเค ครับ
<laughs> โอ้โห
อ่าหนึ่งศูนย์หกแล้วก็หนึ่งหก
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น ไป
อ่า
น้าหนวด ชิคเก้นแทนนะคะชิคเก้นแทนบายน้าหนวดนะคะ
ครับ ครับอ่ามาจากน้าหนวดนะครับเดี๋ยว
รางวัลคนแห้วใหญ่กว่านะ อันนี้คนเดียวกี่เบอร์เนี่ย
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตหยิบเลยนะครับ
<laughs>
อ่า อ่าอ่าโอเคนะครับ
ไม่เป็นไรก็คือเป็นรางวัลนะคะรางวัล
หมายเลข สองแปดห้านะครับสองแปดห้า
อันนี้รางวัลลุ้นรางวัลลุ้นสองแปดห้าแล้วคิดนะ
โอ้ยสองแปดห้า
มีไหมครับสองแปดห้าครับ
โอ้ย ได้รางวัลใหญ่ด้วยครับ
สองแปด
อ่าโอเค
โอ้ยทีม
เอ
ใส่เสื้อด้วย
อ่ะ โอเค รางวัลต่อไปเป็น ครับ โอเค
นี่หายากนะครับสติกเกอร์นี่หายากมากๆนะครับ
เจ็ดสิบสี่ครับ เจ็ดสี่
อยู่ไหมครับผม
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่นะคะเจ็ดสี่มีไหมคะ
เจ็ดสี่ อ๋อมีนะครับมีอยู่ข้างหลังครับโอ
สี่มาเลย
อืม
เค
ค่ะเจ็ดสี่นะคะ
อ่าโอเคนะครับ
โอเคครับ
เราเขย่าให้ได้ทุกคนนะคะข้างล่างก็จะขึ้นมาข้างบนนะ
แจกกันรัวๆครับรางวัลวันนี้ครับ
หนึ่งสี่เจ็ดครับ
หนึ่งสี่เจ็ดค่ะหนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
<laughs> รางวัลเยอะครับวันนี้แจกกันเยอะๆเลยฮะดูครับ
ยามาชิตะ
อันนี้ยามาชิตะ
อ่าโอเค
เป็นโย limited นะครับปีวัวนะครับ
บอกด้วยนะมาจากของใคร
นี้จากของนะ นิดนะครับ
ครับจากน้าธนิตนะครับผม หนึ่งเจ็ดห้าครับ
มีหกรางวัลนะครับ
อ่ามีหกรางวัลนะครับหนึ่งเจ็ดห้านะครับ
ได้สองรางวัลซ้อนเลยสองรางวัลซ้อน
อ่า
อันนี้มีมูลค่านะคะโยสะสมนะคะโยสะสมนะ
สองรางวัลซ้อน นาได้สองรางวัลซ้อนเลยครับผม
หนึ่งศูนย์เก้าครับ
ครับหนึ่งศูนย์เก้าครับผม
หนึ่งศูนย์เก้าค่ะพี่หนึ่งศูนย์เก้ามีไหมคะ
คนอะไรจะหมานขนาดนี้
หนึ่งศูนย์เก้าครับอ่าโอเค
หมูป่านะครับ
มาเลยค่ะหมูป่านะคะพลังหมูป่าของเรานะคะมาแล้วนะคะโบ
หนึ่ หนึ่งสามครับ
หนึ่งหนึ่งสามค่ะหนึ่งหนึ่งสามมีไหมคะ
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามจ้าหนึ่งหนึ่งสามมีไหมคะ มียกมือนะคะไม่มีสละสิทธิ์นะ
อ่าต่อไปนะครับแปดสิบเจ็ดครับแปดสิบเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ดมีไหมคะแปดเจ็ดว้า
อ่าโอเค
วรับ
รางวัลซ้อนได้แล้ว
มากระดวงจริงๆนะครับ
มากับดวงจริงๆเลย
อ่าต่อไปครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งหนึ่ง
เอาหนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่นี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
อ่าโอเค
โอ้ย ได้ครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โห
นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ
มีสู้กล้องด้วย
ตัวสุดท้าย
หมูป่าตัวสุดท้ายจะเป็นของใครนะคะหมูป่าตัวสุดท้าย
แปดสิบแปดครับแปดแปด
แปดค่ะแปดแล้ว
อ่า โอเค นะครับ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
เป็นอะไรดีครับ
ยามานะอานะคะ
อ่า ยามามีลายเซ็นที่กล่องนะครับ
ยามามีลายเซ็นที่กล่องมาเลยค่ะ
ยามาลายเซ็น
ยามาลายเซ็นที่
มีลายเซ็นด้วย
ที่กล่อง
กล่องนะคะ
หนึ่งสี่ห้าครับ
หนึ่งสี่ห้านะคะโยลามยามานะคะหนึ่งสี่ห้าค่ะ
ตัวนี้สวยด้วย
หนึ่งสี่ห้า
ห้ามีไหมคะ หนึ่งสี่ห้ามีไหมคะ
หนึ่งสี่ห้าหนึ่งนะครับ
โยยามาชิตะนะคะ
หนึ่งสี่ห้าครั้งที่สอง อ๋อมีมีมีโอเค
สี่ห้าอยู่ไหนคะกะลีห้าตัวค่ะสีส้มแป๊ะเลยค่ะ
อ่า สีส้ม ส้มแป๊ะ
ห้าตัวนะคะ
นี่เป็นโยของชิคารี่นะฮะ
ทีเด็ดเลยนะครับ เลย อ่า เก้าสิบสองครับ
อืม
เก้าสอง เก้าสองมีไหมครับอ่าโอเคนะครับ
มาแล้วครับผมเจอด้านหลัง
อ่าหกหนึ่งครับ
อุ๊ยโชคดีมานะ
หกเอ็ด หกหนึ่งหกหนึ่ง
นะกระดองหลุดเหรอ
หกหนึ่งมีไหมครับ
อืม
อ่าโอเคหกหนึ่งกำลังมานะครับ
ไม่เคยตกด้วย
ศูนย์สามครับศูนย์สาม
เอ้า รางวัลซ้อนดิ
ศูนย์สามครับ
ศูนย์สามมีไหมคะศูนย์สามศูนย์สามมีไหมคะ
ศูนย์ ศูนย์สามมีไหมครับ
ศูนย์สามมีไหมคะ
อ๋อโอเคขออนุญาตเป็นยกมือเนาะจะได้เห็นสะดวกนะครับ อ่า
เดี๋ยวชิคารี่
เรายังมีรางวัลอีกเนาะ
ขอขออนุญาตล้วงอ่า
สองสองหกป้าเอาสองสองหกให้พี่เขาหน่อย สองสองหกสองสองหก
ผมล้วงลึกแล้วนะครับลึก
ล้วงลึกเลยนะคะล้วงลึกเลยนะ
ก้นก้นเลยนะตอนนี้อันนี้ก้นเลยครับ
รางวัลใจเย็นนะคะรางวัลใจเย็น
อันนี้รางวัลวัดลมมา ของใหญ่ คนใจเย็น
อันนี้ผู้สนับสนุนมาจากแพรกินเฟสนะคะแพรกินเฟสนะคะ
อ่ามาจากแพรกรีนเฟสนะครับ
อยู่กลางทะเลนะคะ
หนึ่งห้าแปดครับ
หนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดนะครับครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งห้าแปดมีไหมคะหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สามหมดเวลา
คนลุ้นมากกันเลย
อ่า
นะคะ
ลุ้น
หมดเวลาครับ
ลุ้นมากเลย
อ่าค่ะจับไปจับไป
โอ้
รางวัลใจเย็นมาแล้วรางวัลใจเย็น
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อสองศูนย์แปดครับ
สองศูนย์แปดมีไหมคะสอง
สองศูนย์แปดครับ โอเค
เฮ้ย
เย็นเปรี้ยว
รางวัลใหญ่ครับงานนี้ครับ
โอเคพี่เอาพัดลมไปแล้วเอาคันเบ็ดไว้ให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ก็
พวกสาได้
สองสามสามครับ
ของ ปลอบใจครับผม
สองสามสาม
เป็นรางวัลปลอบใจ
ครับก็ขอบคุณร้านเจ๊แหม่มด้วยนะครับ
ลงได้สี่ท่านนะครับ
อ่า
อันนี้ลงเรือฟรี
หนึ่งใบนี่สามารถลงได้สี่
หนึ่งใบลง
นะครับผม
ท่านนะครับ
ได้สี่ท่าน
จะมีรอบมีอยู่สองรอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับผม
นะ โอ้
อ่ะ
จะเอาใช่ไหม
โอเคฮะ
จะเอารางวัลนี้ใช่ไหม
โอเคจะมีนะฮะเบอร์หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
สิบเอ็ด โอ
หนึ่งหนึ่ง้ อ่า ไปด้วยครับ อ่าโอเคต่อไปนะหนึ่งหนึ่งห้าครับ
ได้รางวัลแล้วครับ หนึ่งห้า
หนึ่งหนึ่งห้า
ข้างหลังค่ะ
โอเค
อืม ดวงดีจัด คนดวงดีครับ คนดวงดีครับ
อ่าเดี๋ยวมีลงเรือฟรี
ครับนี่สามรางวัลแล้วครับผมคนหมานของจริงครับผม
สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้ามีไหมครับสองเจ็ดห้าที่หนึ่ง
สวยมากเลยครับ
สี่สี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบหกด้วยครับ
โอ้ย
สี่สิบหกเดี๋ยวเป็น
ดูสวยมาก
เจ็ด
สองหนึ่งหนึ่งครับ ได้รางวัลนะครับ ไมโครจิก
สองศูนย์เจ็ดโอเค
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดูดิ
ก็
ไมโครจิก ไปก่อนร้านกัน
สอง
ไปครับ ไปก่อนร้านกัน
สองหนึ่งหกครับสองหนึ่งหก
สวยสวยสวย ของรางวัลครับ จับฉลากได้เบอร์ ลอตเต้ยฝากไว้พอละ <laughs> ลอตเต้ยฝากไว้
อ๋อ
แปดหนึ่ง อันนี้รอจับเบอร์เต้ยเต้ยกลับแล้วไหมกลับแล้วไหม
ไม่รู้เห็นเดินออกมาแล้ว อืม
อันนี้ของพงษาครับ รางวัลปลอบโยนปลอบใจ นู่นเขาได้เหมือนกัน
ไหน
เมโกจิก
โคจิกสองตัวครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่แห้วครับมีของ
รางวัลปลอบใจ
เออเอา
ติดไม้ติดมือครับ
คนแห้ว
เพราะว่าของรางวัลมันเยอะมากของรางวัลของรางวัลเยอะมาก ตอนนี้ยังจับฉลากกันไม่หมดเลยครับ ถ้าเกิดใครมาวันเนี้ยได้ทุกคน คนที่เขามาแล้ว กลับก่อน ก็หลายคนที่เขาสละสิทธิ์ไปเยอะเลย
ตลาดสิทธิ์ครับ
ครับผม
โอเค
มืดไหม ครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จบ กิจกรรมแจกของรางวัลให้กับนานานักตกหมึกตกปลาเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ให้กับนานาสายตกหนวดเอ้ยตกมือ <laughs> เดี๋ยวเราก็ จะกลับแล้วครับผม งานสิ้นสุดจบลงแล้วครับ ก็วันนี้ ก็ขอ ขอบคุณนานาที่รับชมคลิปผมนะครับ กลับกันครับผม สวัสดีครับ ไปครับ